บริการด้านทะเบียนราษฎร เกี่ยวกับการเพิ่มชื่อและรายการบุคคลเข้าในทะเบียนบ้าน กรณีคนไม่มีสัญชาติไทยที่ได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยเป็นการถาวร ขอเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้าน การติดต่อยื่นคำร้อง ผู้ยื่นคำร้องได้แก่ เจ้าบ้าน บิดา มารดา หรือผู้ที่ขอเพิ่มชื่อ สามารถยื่นคำร้องได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นที่ผู้นั้นมีภูมิลำเนาอยู่ปัจจุบัน โดยเอกสารหรือหลักฐานที่ใช้ประกอบการยื่นคำร้องได้แก่ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวของผู้ยื่นคำร้อง สอง สำเนาทะเบียนบ้าน ทรสิบสี่ ของบ้านที่ขอเพิ่มชื่อ สาม สำเนาทะเบียนบ้าน ทรสิบสาม หรือสำเนาทะเบียนประวัติของผู้ขอเพิ่มชื่อ สี่ บัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ถ้ามี ห้า ใบสำคัญถิ่นที่อยู่ ใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าว หรือหนังสือรับรองการได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ที่หน่วยราชการออกให้ และ หก พยานบุคคลที่น่าเชื่อถือ ซึ่งสามารถรับรองและยืนยันตัวบุคคลได้ ขั้นตอนการดำเนินการมี สาม ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง การตรวจสอบเอกสารในเบื้องต้น ใช้ระยะเวลาดำเนินการ สิบ นาที สอง การพิจารณา ใช้ระยะเวลาดำเนินการประมาณ ยี่สิบ วัน และ สาม การพิจารณาอนุมัติและแจ้งผล ใช้ระยะเวลาดำเนินการประมาณ สิบ วัน รวมระยะเวลาดำเนินการไม่เกิน สามสิบ วัน ค่าธรรมเนียม สำหรับการเพิ่มชื่อและรายการบุคคลในทะเบียนบ้าน กรณีนี้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆ ประชาชนสามารถติดต่อขอรับบริการได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดที่ทางราชการกำหนด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที